ฮัลโหล hi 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 กลับมาเจอกันอีกแล้วกับการแต่งหน้า drag queen ของเราเนอะคราวนี้เราก็จะขอแต่งอะไรสวยๆบ้างเนาะแหม แต่งหน้าอะไรประหลาดๆกันมาหลายลุคแล้วนะคะ อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยเราก็จะเอาคอนซีลเลอร์ที่สีสว่างๆเนี่ยมาทาบริเวณใต้ตาเนาะแล้วก็ฟองน้ำไข่มาเกลี่ยนะจ๊ะแต่ว่าถ้าไม่มีฟองน้ำไข่เนี่ยอนุโลมไม่ใช้ไข่อะไรมาเกลี่ยก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ไข่แฟนตัวเองมาเกลี่ยนะจ๊ะเพราะว่าอาจจะเกิดพิมพ์ลายหลังเกลี่ยได้ เอารองพื้นสีเข้มๆเนื้อครีมเนี่ยมาทาบริเวณสันจมูกเนาะเราก็จะวาด light shading จมูกนิดนึงแต่ว่าเอาให้จมูกเรียวเล็กเป็นปลาดาบเลยนะคุณ เสร็จแล้วใช้แป้งฝุ่นโง่ๆกับพับโง่ๆนะคะทาบริเวณคิ้วของเราที่ทำการทากาวเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะเอารองพื้นอะไรก็ได้ที่มันหนาๆหรือว่าคอนซีลเลอร์อะไรก็ได้ที่มันหนาๆเนี่ยเอามาทาทับบริเวณคิ้วที่ทาแป้งไปแล้วเนาะ เสร็จแล้วเอารองพื้นทาบริเวณหน้าผากนะจ๊ะเพราะว่าเรายังไม่ทารองพื้นบนหน้าผากกันเลย เสร็จแล้วเอาคอนซีลเลอร์สีสว่างๆเนี่ยทาบริเวณคิ้วเนาะตอนนี้ก็คิ้วก็หนามากนะคุณกลบคิ้วเอาไว้กันกระสุนนะคุณ เอาแป้งฝุ่นไม่มีสีทาทั่วหน้าเลยพอทาเสร็จแล้วก็เอาแป้งที่สีสว่างมากๆมาทาบริเวณใต้ตาเนาะเป็นการไฮไลท์ใต้ตาให้ดูเด้งชัดแล้วก็ดูแบบว่าพุ่งไปดาวอังคารเลยอะคุณ เสร็จแล้วเราจะใช้ดินสอเขียนขอบตาสีดำเนี่ยทำการวาดโครงนิดนึงเนาะก็จะเป็นโครง liner นะเพื่อเป็นการกำหนดทิศทางว่าเราจะให้อะไรต่อไปมันสูงขนาดไหนจะได้ไม่งงนะคะคุณบางทีก็อาจจะมีความงงงกงกงกันบ้างอ่ะเล็งให้เท่ากัน แล้วเราก็ถมที่ให้เต็มมาคุณ เมื่อก่อนจะใช้เป็น liner แบบว่าเป็น liner pen liner liner จุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเปลืองมากเลยตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ดินสอมาดีกว่า เสร็จแล้วใช้ eyeshadow base สีขาวเนี่ยวาดบริเวณเหนืออายไลเนอร์ที่เราวาดเอาไว้ก็จะได้เป็นชั้นตาแบบนี้ขึ้นมาเนาะ เสร็จแล้วเราเกลี่ยนิดนึงเนาะไม่ให้เขาดูแบบว่าดูเข้มมากเกินไปเนาะทำให้มันดูฟุ้งๆหน่อยนึงเสร็จแล้วใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลกับแปรงหัวตัดเล็กๆมาทำการวาดขอบตรงบริเวณเหนือข้างบนที่เราทาไปเมื่อตะกี้นี้นะจ๊ะเพื่อเป็นการวาดขอบเบ้าตาของเราแล้วเราก็จะเอาแปรงฟูๆนะ เอาจุ่มสีเดิมเนี่ยแหละทำการเกลี่ยให้มันฟุ้งๆขึ้นไปข้างบนหน่อยนึงก็จะเป็นสีน้ำตาลที่ไม่ได้เข้มมากเวอร์นะน้ำตาลแบบว่าน้ำตาลกลางๆเนาะก็เกลี่ยลงมาให้เชื่อมต่อกับบริเวณสันจมูกด้วยเลย เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนนะมาเป็นอายแชโดว์สีดำทำการทาบริเวณขอบให้มันดูเข้มมากขึ้นแต่ว่าเราก็จะบอกว่าค่อยๆแตะแตะเบาๆเบาๆเบาๆให้สีมันค่อยๆดูฟุ้งขึ้นมาอันนี้เราจะไม่ได้ใช้สีดำให้มันดูเข้มมากจนเกินไปนะคะ เอาอายแชโดว์สีขาวเนาะที่แบบว่าขาวขาวขาวเนี่ยทาบริเวณขอบตาล่างให้ดูขาวพุ่งเวอร์ที่สุดเท่าที่จะเวอร์ได้นะคะคุณถามว่าขาวแค่ไหนถึงจะพอคะคุณแนะนำว่าให้ไปอยู่ในที่มืดนะคะแล้วก็ส่องกระจกดูถ้าลองยิ้มแล้วฟันขาวกว่าอายแชโดว์นั่นคือยังไม่พอค่ะแนะนำว่าใช้ liquid paper ทาทับไปอีกทีค่ะเพื่อความขาวแบบ elegance เสร็จแล้วใช้ดินสอเขียนขอบตาสีขาวทาบริเวณ waterline ตรงขอบตาล่างนะทาแค่หัวตามาถึงตรงกลางตาพอนะคะ เอาดินสอเขียนขอบตาที่เราเขียนขอบตาบนกันเนี่ยมาวาดขอบตาล่างด้วยเลยแต่ว่าทาแค่ครึ่งตาพอเนาะ แล้วก็เอาอายแชโดว์สีขาวเนี่ยทาทับไปตรงบริเวณที่เราทาเนื้อครีมสีขาวไปก่อนหน้านี้เพื่อไม่ให้มันเกิดความมันๆเงาๆวาวๆเนาะ แล้วเราก็จะเอาอายไลเนอร์สีดำเนี่ยมาทำการเก็บขอบกันนิดนึงเนอะเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราทาสีขาวขึ้นไปเนี่ยนะนางก็สารแนนะคะมาโดนตรงอายไลเนอร์สีดำแล้วเราก็เก็บขอบกันนิดนึงแล้วเราก็ทำการจิกหัวตาด้วยนะจ๊ะ จิกหัวตาด้วยนิดนึงนะจ๊ะจะได้ดูมีความเป็นนกแสกกระพือค่ะคุณ วาดคิ้วกันนิดนึงนะเราก็จะร่างโครงก่อนด้วยการใช้ดินสอเขียนคิ้วเนาะอันนี้ก็เราก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วที่เป็นสีดำแบบว่าดำเทาๆเนาะก็วาดโครงไปก่อนแล้วเราก็จะเอาอายแชโดว์สีดำเนี่ยเติมให้เต็มเนาะแต่ว่าเวลาเขียนคิ้วตรงนี้เราก็จะแบบว่าเขียนให้แบบว่าโง่ๆไปก่อนเนาะ ตรงเส้นขอบเนี่ยอาจจะดูแบบว่าดูไม่สวยอาจจะดูแบบอะไรของเธอนะคะ ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการเก็บขอบทีหลังนะแต่ว่าเราก็จะเน้นตรงบริเวณหางเนี่ยให้สีมันเข้มๆนิดนึงแล้วก็ตรงหัวให้มันดูอ่อนๆหน่อยนึงเนาะ เราก็จะเอารองพื้นที่เราทาบริเวณหน้าผากเนี่ยมาทำการเก็บบริเวณขอบข้างบนเนาะก็เก็บให้เส้นขอบมันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นสองข้างแบบนี้เลย พอเกลี่ยเสร็จแล้วตรงบริเวณใต้คิ้วเนี่ยเราก็จะใช้เอาคอนซีลเลอร์ที่สีสว่างๆเนี่ยมาทำการเก็บบริเวณใต้คิ้วด้วยเนาะในชีวิตจริงก็สามารถเอาไปแต่งแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าแม่แนะนำไม่ใช้คอนซีลเลอร์ที่สีสว่างมากๆแบบนี้นะเพราะว่าไม่งั้นมันจะดูเหมือนนกฮูกนะคุณ เอาไปติดขนตูดขนตาปลอมมาค่ะคุณบนและก็ล่างเลยค่ะคุณสวย จากนั้นใช้ bronzer ปัดแก้มนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใช้บรัชสีชมพูที่แบบว่าไม่ได้ชมพูบรุงบริงเฟอร์ชมพูออกแดงๆเบาๆนิดนึงเนาะปัดแก้ม แล้วก็เก็บกรามด้วยนะคะจะไม่เป็นคนบ้ากามนะคะคุณ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย แล้วเราก็จะเอาอายแชโดว์สีขาวเนี่ยทาบริเวณเหนือปากเนาะแล้วก็ตรงบริเวณใต้ปากด้านล่างเนาะเพราะว่าจะได้ดูแบบปากนูนๆขึ้นมาแล้วก็ทาบริเวณปลายจมูกด้วยเอานิ้วเกลี่ยๆหน่อยให้ดูเหมือนว่าใส่ซิลิโคนจมูกมาแล้วซิลิโคนกำลังจะทะลุออกมานอกจมูกนะคะคุณ เสร็จแล้วก็ทาลิปสติกสีชมพูอันนี้เราก็จะใช้เป็นลิปแท่งๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วตัดขอบปากด้วย เป็นดินสอสำหรับตัดขอบปากก็คือดินสอ นั่นแหละค่ะดูกันเอง <laughs> อ่ะเสร็จแล้วค่ะคุณ
Now sissy that wow.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยสะพรั่งพรูเพื่อพิงแพรวพราวเลือดล่านภาไรนะคุณ สวยขนาดนี้มีผู้ชายส่งข้อความมาแอลเพียบเลยคุณไหนดูซิคนนี้ไม่เอาคนนี้ไม่หล่อคนนี้ฟันหล่อคนนี้หัวนมม่วงอุ้ยตายแล้วคนนี้เลิศมากเลยคุณดูสินี่ <laughs> หรือว่าแต่คุณนะคะคนนี้ <laughs> เหมือนเคยรู้จักที่ไหนมาก่อนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วอย่าลืมนะคะกด subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งบริเวณใต้คลิปนี้ด้วยเวลาคลิปมาใหม่เนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะคุณผู้ชมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย